นี่คือวิธีที่จะเช็คไมโครโฟนใน Windows 11 นะครับ บางทีเช็คดูว่าไมค์ดีไม่ดีเสียงออกไม่ออกครับ มาที่ขวาตรงรูปลำโพงนะตรงนี้ แล้วก็ติ๊ก Sound Setting ตรงนี้ครับ ให้เราทำการ scroll เมาส์ลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ลงมาจะมีคำว่า More Sound Setting ให้คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไอ้ playback เนี่ยคือลำโพงนะครับเรามาติ๊ก recording นะครับ แล้วก็ไมค์ที่เราใช้งานอยู่มันจะเป็นติ๊กถูกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ติ๊กคำว่า level นะครับ อันนี้คือปรับ boost ไมค์นะครับ ว่าให้มันดังมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อันนี้ผมแนะนำปรับไมโครโฟน boost ไปที่ 20 พอนะครับ ทีนี้เรากลับมาตรงคำว่า listen นะฮะ ติ๊กถูกแล้วก็ติ๊ก apply ครับ ทีนี้เราจะได้ยินเสียงตัวเองในไมค์นะครับถ้าไมค์มันออกปกตินะถ้าไมค์มันไม่ปกติเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับผม ปรับความดังได้นะครับ test เสร็จติ๊กออกแล้วก็กด apply นะครับ กดโอเคนะ กดโอเคไปอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นอัน test เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ